ອະນຸໂມທະນາເດີວ່າເຮັດກັບເຂົ້າກັบນ້ຳ ໄປໃສ່ຕົວມາຈາກໂຮງຮຽນ ຢູ່ບ້ານ ບ້ານທອງແມ່ນບໍ່? ຢູ່ບ້ານຄູຕຸ້ຍ ຄູຕຸ້ຍເລົ່າໃຫ້ຟັງຢູ່.
ອັນນັ້ນແມ່ຈະເອົາໂຟມເຂົ້ານະ ມາປາກຈານປາກໝໍ້.
แซ่บบ่น้อย โอ้ย ได้กินเฝอเว้ย แซ่บบ่
ເອົາ ຜູ້ໃດບໍ່ໄດ້ນຳກ່ອນເທື່ອ ເອົາ ອ້າຍນີ້ບໍ່ເອົາ ໄດ້ທຸກຄົນແລ້ວບໍ່? ອັນນັ້ນນະບໍ່ໄດ້ບໍ່? ບໍ່ເອົາບໍ່? ບໍ່ກິນບໍ່ລູກ? ກິນບໍ່ຄະ?
กินโลด กินโลด เออ กินเฝอ กินเฝอ แซ่บบ่นาง แซ่บบ่?
<laughs>
แซ่บบ่
กินเฝอ กินเฝอ.
สองสาวนี่บ่มีบ่?
คือบ่กิน บ่เอาเฝอหวา?
เอาบ่?
ฮะ?
เอาบ่?
กินแล้วหวา?
สาวน้อยบ่กินบ่? กินข้าวหวา? บ่อยาก มันเผ็ดบ่? นี่ ป้อน
<laughs> กินเฝอ. อ่ะ พากันกิน พากันกินหน่อย ฝ่ายเฮ็ดเฝอเนาะ.
โอ้ เฝอนี่บ่ลวก
เป็นแบบพิซซ่าเลย
ตัวนี้ ม. ใดลูก? ม.3 4 ทั้งหมดคือ ม. นะ อยู่วัดเดียวกัน
<laughs> กินเฝอ กินเฝอ.
โอ้ย เว้าได้ เว้าได้ เว้าได้ดิ เจ้าเว้าได้ดิ นี่ นี่ เจ้าเว้าได้ โอเค ไป ไป ไป
ถอยออกไปเนี่ย ออกไป
มีพระจักรูป ครูบาจักรูป มีครูบารูปเดียว จัวจักรูป เจ็ด มาทางนี้
เอาเข้าอีกบ่ เอาเข้าอีกบ่ เอาเข้าอีกบ่
กิน กิน.
เลือกเอา ผู้ใดเลือก ให้เลือกคนละใบ คนละใบ
<laughs> ເຊີນ ເຊີນໂລດ ເຊີນໂລດ ເຊີນໂລດ. ຫັນໜ້າມາພີ້ ຫັນໜ້າມາພີ້. ເອົາ
ໂອເຄລະ
ເອົາເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ ໂອເຄ. ຄັບ
ເຫັນວ່າລົດມາ
ມາແລ້ວກໍເມືອ
ເຝີງົວ ເຝີງົວ.
ໄປແລ້ວ ເອົາກ່ຽວຢູ່ຕູ້ເຢັນໄປ.
ຂອງປ້ອມຢູ່ເຮືອນເລີຍ ເຮັດອັນນີ້ ແກ້ວ ອັນນີ້ຕ້ອງຝາກມາກິນອັນນີ້
ຂອງຝາກໄວ້ຫັ້ນ ເຮືອນເຈົ້າ. ວິ່ງ ວິ່ງ ເອົາຂອງປ້ອມເຮືອນພໍ່ເພັດມາ.
ຂອງປ້ອມ
ໄປຕ້ອງປ້າເຮືອນກັນ ປ້າເຮືອນພໍ່ເພັດ ເອົາມານີ້ມາ ເອົາມາໃສ່ຊະນີ້ນີ້. ມີຢູ່
ອີກສາມໜຶ່ງ ເອົາເຊີ
ໂອ້ ອີກສາມໜຶ່ງ ຍັງພຽງພໍເຂົາ
ເອົາເຊີດູ.
ແຊບບໍ່ ແຊບບໍ່?
ແຊບ ສຸປາກແຮງແຊບ.
ຄັກແລ້ວ ກິນໄກ່ໝໍ້ນີ້.
ເອົາ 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 ລ້າງ ລ້າງ ລ້າງ. ມີແລ້ວ ມີແລ້ວ.
ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່ຄັບ? ແຊບ.
ໄມ່ເຄີຍກິນອ່ະ.
ເວົ້າຄືຫຼາຍ. ໂອ້ຍ
ມັນຫຼາຍໆຢ່າງບໍ່?
ມັນມີຜັກໃບມະກຮູດດ້ວຍ.
ມັນຕ້ອງເຮັດເນາະ ຕຳເນາະ.
ຊຸບ ຊຸບ ຊຸບຜັກໜອກ.
ແອເສຍເປີດໄມ່ໄດ້
ຜັກກັນຈອງກໍມີ ຕ້ອງຊຸບໜໍ່ໄມ້ ເອົາຜັກໜອກໄປກັບ
ເສຍ ເສຍ
ນະ.
ຊຸບຜັກໜອກ.
ເອົາຜັກສົດໄປກິນ.
ປົກກະຕິມັນ
ຜັກກະຈອງມາຊຸບຢູ່ເນາະ.
ແອທໍ່ນະ.
ທາງເໜືອນະ ເອົາປີ້ງຍ່າງໄງນັ້ນນະ ຍ່າງກະຕອງນະ.
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวรอ ขอเวลาสัก 2 นาที อันเนื่องมาจากว่า นิมนต์ท่านครูบามาจากวัดบ้านโนนอาซ้ำ บ้านโนน แล้วก็จัวน้อย จัว บัดนี้ก็ฟังกันเด้อ ฟังก่อนบัดนี้ จัวนี่ยังมีเป็นหนี้อยู่ หนี้ค่าเฮียนโรงเรียน คนละ 200 บาทนะ เพราะว่ากิจกรรมต่างๆ ก็ต้องมีคนละประมาณ 10,500 กีบ อันผู้ใดมีศรัทธาที่ซอยเณรเป็นค่าเฮียนก็คนละ 200 บาท เอาเป็นเจ้าภาพเลยเด้อ
ไอ้มุด ไอ้น้องด้วย ไอ้น้องด้วยมาให้หมด โอ้
มา มา แต่ว่าส่วนกลางถวายองค์ละเท่าไหร่ก่อน มา ส่วนกลางถวายองค์ละเท่าไหร่ คนละแสนแม่นบ่ ท่านพระครู
หมดมานี่
คนละแสนแม่นบ่ อันนี้ส่วนกลางถวายองค์ละแสนแม่นบ่
ไม่เป็นสองก็ไม่เป็นไร จับกัน จับกัน เอาวางให้ด้วย
ผมเป็นเจ้าภาพให้
อาจารย์สุมินทร์เป็นเจ้าภาพชุดแรกก่อน
ให้
ถวายองค์แรก
ให้องค์แรก 50,000
50,000
น้องอีก 50,000
น้องอีก 50,000 เอาถวายใส่ส่วนตัวเลย เดี๋ยวจะถวายอะไรกัน อันนี้ส่วนตัวนะ ส่วนตัว เอา เดี๋ยวจะเพิ่งได้ เดี๋ยวเพิ่งได้เลย ได้สองรูปแล้ว ตัวได้สองรูป เดี๋ยว
เอาที่ชำระหนี้ ชำระหนี้ เพิ่นเป็นหนี้อยู่รูปละ 200
บาท ค่าเรียน
ก็เลยชำระหนี้ให้เพิ่น
อันนี้คือส่วนตัว อันนี้ส่วนรวม
50,000
50,000 ได้สองรูป เหลืออยู่สาม
เอาสาธุ
เหลืออยู่สามรูป
สองรูปมีท่าน
เหลืออยู่สามรูป เอา ผมเอารูปหนึ่ง
นี่ก็ได้
รูปหนึ่ง ได้เลยใช่ไหม
น้องรูปหนึ่ง
ไม่ได้เท่ากัน ท่านคุณสกล
ของสกล
ตรงนั้นมีแล้วนะ เดี๋ยวฝากท่านไป
เหรอครับ
สองมี สองซองน่ะมีแล้ว ฝากท่าน
โอเค โอเคครับ โอเค ไปเลย ครบทุกท่านแล้วเนาะ
มีหมดแล้วค่ะ
มีหมดแล้ว มีหมดแล้ว
มีหมดแล้ว แต่ว่าท่านไม่ได้
มีหมดแล้ว เอาเด้อ บัดเด้อ พี่น้องเด้อ พี่น้องบ้านนาทองก็ดี พี่น้องมาทางไกลญี่ปุ่นก็ดี ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ เด้อ จิตให้นิ่งๆ จะได้บุญ ถวายส่วนตัวใช่ไหม เอาเลย เอาเลย จะได้มีสตางค์ใส่ไปเรียนหนังสือเด้อ เพราะเป็นหนังสือเล่นโทรศัพท์เด้อ
ไม่ใช่ สององค์นั้นไม่ได้มานะ
โอ้ย ไม่มาองค์หนึ่ง บ่มาจักองค์ บ่มา ไม่มา ฝากไปถวาย ของคุณตุ้ยไปถวาย องค์ที่ไม่มา โอเค วางไว้นี่
เดี๋ยวคุณตุ้ยอะไรที่ไหนกัน
องค์ไม่มาก็วาง โอเค องค์ไม่มาก็วาง
องค์ไม่มาก็วาง โอเคเด้อ บัดนี้ เอาแล้วนะ เอา ขอเรียนเชิญทุกท่าน พุ่มอยู่เล้าเขาก็ดีเด้อ ยกมือเด้อหนาเด้อ ยกมือเอาบุญนำกันเด้อ ผู้มีปัจจัยก็ยกมือสาธุ ขอบุญกุศลส่วนนี้จงมีแด่พี่น้องที่เดินทางมาจากทางไกล นำบุญมาให้ นำปัจจัยเงินทองมาฝากนะ จิตที่นิ่งแล้ว จิตที่สุขแล้ว ทั้งผู้ให้และผู้รับ บุญเกิดแล้ว ถวายเลยครับ พูดพอออก
เอาเณรรับหมดเลยค่ะ เณรรับนี่ด้วย รับนี่ด้วย ด้วย โอ้
เอาละครับ ดีใจนำเด้อ เฮาซอยทั้งผู้เป็นจัว ผู้นอก ผู้ใดก็ซอยให้เพิ่นได้ไปเรียนหนังสือนะ